ครับ สวัสดีครับผม ผมจะพามาดู ต้นกระท่อมเสียบยอดครับ ต้นโตกระทุ่มครับ ที่นี่มี ยอดนี่ครับเป็นที่ยอดกายพันธุ์ครับ <coughs> ผมก็เลยตัดออกครับ แล้วก็เอา พันธุ์ก้านแดงครับ ที่เพื่อนแนะนำครับ มาเสียบ ครับ อันนี้มีอยู่สามสายพันธุ์ครับ ผมมาเสียบใหม่ครับ อันนี้ต้นตอกระทุ่มครับ อันนี้ อันนี้ยอดที่กลายพันธุ์ครับ ทีนี้ผมเอายอดที่ไม่กลายพันธุ์ครับมาเสียบ แต่ก็ กลายเป็นมีหางกั่งครับ อันนี้กลายเป็นหางกั่งครับ นี่ครับ เห็นครับเพื่อน ครับที่พี่ๆเพื่อนๆเขาแนะนำครับ ยอดสวยมากเลยครับ นี่อีกพันหนึ่งครับ นี่ครับนี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะใบยาวครับ อันนี้ผมเพิ่งเสียบ สองอาทิตย์ครับ แต่ตอนเสียบผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้ เพื่อนๆดูครับ ครับกลายเป็นหางกั่งครับ มีอีกพันหนึ่งครับ แต่อีกต้นหนึ่งที่กลายพันธุ์ผมก็เสียบไว้แล้วครับ คอยดูเขาจะออกมาเป็นหางกั้งนะครับ เดี๋ยววันแกะผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่งครับเพื่อน ฝากติดตามด้วยครับเพื่อนผมมีแต่พาชมครับ ครับเท่านี้ก่อนครับ